เจ็บปวดอีกครั้ง เจ็บเพราะถูกเธอซ้ำ ถูกบาดที่กลางหัวใจ ตรงที่เคยเป็นแผล เคยถูกคนทิ้ง ยังไม่เคยแยแส แต่ไม่เคยนึกเลยว่าเธอจะมาทิ้งกันอีกคน ที่เธอเคยรักกัน ก็หวังให้เธอรักษาใจ ยังไม่ทันไรก็มาซ้ำเติม ตอกย้ำที่ใจฉันเลย ก็ซ้ำมันเลยที่เก่า ให้แผลอันเก่าลึกกว่าเดิมไม่ต้องยั้งมือ ไม่รักก็ฉันทิ่มแทงฆ่าฉันแรงแรงด้วยมือ อย่าเหลือให้ใครเอาไปรักษาใจได้อีก